พี่น้อง กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ มื้อนี้มากินข้าวแลงอยู่เฮือนเด้อ นางหล้าปิ้งปลาทู ตำแตงเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน ถ้าสบายดีพร้อมกัน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเด้อ
กินตำแตงพี่น้อง กับปิ้งปลาทูนำกันเด้อ เอฟซีฮักทุกคนทั้งไทยและลาวต่างประเทศ
มากินข้าวแลงอยู่บ้านมื้อนี้ สลาปิ้งปลาทู ตำแตง มันๆ ปลาทูก็ได้ กินข้าวแกงหน่อไม้ตั้งแต่อยู่เฮือนนางอ้น
แซ่บบ่แกงหน่อไม้
แซ่บ กินข้าวเจ้าแซ่บ
แม่เอ้ย แล้วเฮาบ่ได้ไป ยังอยู่ทางหลังก็บ่ได้แล้ว อยู่แต่ทางหลังป่ากล้วยเด้อ
เสียหญ้าบ่มื้อนี้
อากาศร้อนพี่น้อง <laughs> อากาศร้อนเพราะว่าอบผิวพี่น้องเอ้ย ว่าสิอบผิวใส่เสื้อแขนยาว มื้อนี้หั่นหมู่โทรมาสิออกไปกินบุฟเฟ่ต์กับหมู่พี่น้องเอ้ย สิใส่เสื้อแขนยาว
ไปไสก่อนมื้อนี้ ไปกินหยัง
บุฟเฟ่ต์
ไปกินบุฟเฟ่ต์
อยู่เซโน
มาเด้อ กินข้าว เออ กินข้าวเด้อ ถ่าย เป็นหยัง ธรรมชาติ เจ้าก็มาเดิก
แม่ คู่มื้อนะ มาไผนะแม่ มันครัวพุ้น มาใช้น่ะ
หมาสิเลยหมาไผ
ลืม เออ บ่ได้ปิดประตู
ขายโรตีก็มาเดิก ก็ถึง 3 ทุ่มนะ น้ำส้มแม่มาอยากจะกิน FC แม่น้อยซื้อให้แพ็คหนึ่ง
บะ มือที่ข้องอ่าง
ตอนเช้าข้างฟองอ่างเอาน้ำใหม่เขาเด้อ
อืม อืม
ล้างอ่าง มากินข้าวนำกัน
แซ่บ ถ้าเอาน้ำเด้อยังไม่ได้ให้เงิน
โอ้ย
<laughs> ญาติจะ
เอาก็เอาเลยเนาะ
ญาติจะว่าบ่
ให้หันได้ก็
นี่
ให้
ให้
หัวครับ
อืม
เขาทั้งนั้นรถเหยียบเขา
อืม
อ้าวมะกล้วยจะคืองามแท้
มารถ เจ้าหน่อยก็ได้กินกล้วยกล้วยสิเหิมเลยได้กล้วยฮะ
เงินบักใหญ่หนึ่ง
ตัดซะก่อนได้เสียให้
มันสิพันเนี่ยว่าอัน
พัน พันอยู่ดอกเนาะแม่
อะไรก็บอกมันสิพันเดี๋ยวเลยเอาพัน
ว่าบ่ มึงมัน เป็นยังสิบ่ทันแม่
จะคำซะมื้อนี้
มึง
ทางเรามะกล้วยเจ้างามงาม
ตรงสื่อวันที่เท่าไรว่าวันพระนะวะ
ข่อยอยากตัดเลยได้ข่อยอยากตัดบ่มเลยได้ มันพอตัดอ่ะ
หยองใหญ่อยู่มึงบ่ทัน
เอองามค่ะ
ตื่นอยู่
โตใหม่กำลัง หมักปีหมักบ้าไงหมักปีกันเป็นไงแท้
ถึกโลเลยแม่เนาะ
ทำขาหมักปี
เออทำคณะ
เฮ้ยให้ยำได้ก็ให้กูพาวให้อีหยังบ่
พอแล้ว
<laughs>
หลายหมื่นกับหลายพันเลยสั่งก็ได้
อ่าแม่นแม่นแม่นความอีได้
ห้องใบที่กันห้องใบกับไรเงิน
นั่นน่ะมันเฮ็ดแล้วบาดนี้เขาเริ่มแล้ว
เนาะแม่นบอก
หมดบ่ขายโรตี
เปิดแบบนี้ได้เรือมันห่อนหลายโพด ขาดฮ้อนฮ้อน
ว่านั่นแหละ
อยู่แต่กับไผ่เนาะแต่ละมื้อแต่สิฮ้อนเนาะเจ้าเนาะ
บ้าขนาดปกติเขาก็ยังห่อนอยู่อยู่พะแห้งห่อนบางอยู่เขามา
อยู่ลำไผ่เองฮ้อน
เกือบมันลุกลงไปกัน
ขอบใจขอบใจ
โดย เอาเพื่อนก่อนเด้อ
เขาไล่ออกแล้วตู้เมียน
ยังขัดของเพิ่น
ลมจะถึงมาเธอนั่งอ้น
แม่มันจำนึงแม่ จึงจ้ะ
มีตำยัง ของมันเก่าเหรอ มันมามีใบพัดขอเอาใบพัดอยู่เพื่อนไปให้เท่าหน้าเห็ดให้ มันยังใส่ได้อยู่ก็เอามาใส่
ฮะฮะจึงใช่ไหม มันเมื่อยฮะ มันเมื่อยข่วงแล้ว มันอยากให้จึ้ง ถูกใจแล้วเนาะตามชมเนาะ
ไปซื้อหมักแตงบ้านกลางโพสี
<laughs>
มากินมันเนี่ย จำซุป
เอาโทรไปไล่ซ้ายไหน
เออบ่ได้ยิน มาทำจะได้เบิ่ง บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ว่า คนอยากนอนพุ่นบ่ ว่ามันเมื่อยเสียหยาแน่ว่ะ
มื้อหน้าซื้ออัน
วันนี้โตยมาด้วยโตยไปหลับ
มาเฮ็ดหวานกิน ใช้หน้าใช้หน้าให้สิเลยบ่
อืม
ขายเครื่องกับพอดี ยาก็อยากกินหมากทุเรียน
จะบอกได้ถึงอ่ะ
จะไปเอาหมากทุเรียนมาขาย
ไปเด้งออก
ข้าวขอขอนรอนเล็กซื้อทุเรียนให้ลูกหาที่หาพันเปิ้นกำไร
เฮ็ดมื้อหนึ่งจักโลเจ้าเฮ็ดนะ
โลหนึ่งก็ถึง
เออ
จะมันจะตกเมื่อใดอีกนี่เอาเลย
พังกบห้องได้ใส่
บอกว่าจ้ะ
ในสวนเฮานี่ได้นี่
บอกว่า
ข้างหลังของน้ำนี่
ดอกไม้ดอกตอกกับบริฮดในเดือนในป่าฝนตกห้ามเอา
เอ้
นี่ก็บ่
ยมันยังสิหดอยู่
ได้หดนี่
มันจะห้ำให้อยู่ มันเอาแบบนี้ฮะ
บ่ได้หดคือกันในเฮือนนี่ก็ได้จะเฮ็ด
มันสิเอาเฮ็ดหรือสิเอายังยังหูเลยนะนี่เนี่ย
เฮ็ดเพื่อนนางอ้นนี่เลยเรียกในเฮือนบ่ได้สนเลย
จะไปได้หลอกคนเฮือน เอ้ย
หึ
จะไปหลอกคนเฮือนใครจะว่าเฮามา
เขาบ่ล็อกบ่ประตูนี่
อืม
ว่า
เออใครจะว่าเฮามา
เอาคนล็อกทั่วนะ
เออหัวละหลอกก็คือเก่าแม่ปีนได้
อืมเขาลืมอัดตู้เฮือนติ
อืม จักมันจะเฮ็ดแนวใด <laughs> เป็นตาหน่ายมันก็ได้
เอาของกินมาให้เพิ่นกินมาหลายๆ หน่อยมันนะ
โอ้ย เฮาเกลือก็ว่ามันง่ายบ่ เกลือเพิ่นหา เฮ็ดหันใจ เฮ็ดหันใจ
เป็ดกับเกลือเขามันน่ะบ่เป็ด
เกลือแล้ว
บ่ได้เห็นข่อยมาคือวนข่อยแท้
มันก็คือ
เห็นข่อยมาวนข่อยเป็ดกะ
น้องข่อยให้มาให้เพิ่นชุบเพิ่นเข้าไปในนั้นเด้อ มันฮู้จักความ มันให้ เฮาให้ เพิ่นบ่ให้เข้ามาขี้นี่ เพิ่นก็จะบ่ติดเฮาหั่น
<laughs>
อีหลี มันก็ยังฮู้จักความ มันบ่ไปใกล้เด้ มันย้าน แม่เอ้ย
เห็นข่อยมาออกมาจากคอก แซวๆ
มันฮู้โพด มันย้านเฮา มันบ่เข้า เอาให้เขาก็พากันหลั่งออกโลด ฮู้จักความขี้ตายนี่ เอาให้เขาขี้ใส่ หมอลายดอกอันนกยูงเจ้าหั่น โอ้ ขามบินไปพู้น
จับตัดปีกก็บ่ได้ดอก บินไปไกลนะ
เออ บินข้ามพุ้นได้ เอาเพิ่นเข้า
บินได้ ตัวนะ ตัวลายนั้นบิน มื้ออื่นจับก่อน จับตัดปีกเพิ่นก่อน บินไปไกลเนี่ย พุ้นบินไปอาบน้ำหนองพุ้น
แม่มันก็เปลี่ยนให้มันหาสองเทื่อสามเทื่อพุ้น หาบ่แพ้บักเถิกแม่ หมอเถิกมันอยากเป็นเจ้าที่ผู้เดียว
เขาให้มัน เขาสับ เขาตอดเพิ่น
เขาไว้ให้เพิ่นต้นนำ เอาไว้ให้เพิ่นต้นอ่างนำ หมอนั่นเพิ่นจะหลิ้นผู้เดียว ได้เปลี่ยนให้สองเทื่อ ผิดใจเพิ่น
เอา คลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย